พี่น้องมาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดก้อยหอยเด้อพี่น้องแก้วชาแนลสิพาพี่น้องมาเฮ็ดก้อยหอยเชอรี่นี่ ใส่ข้าวคั่วใส่บักนาวใส่พริกเรียบร้อย ใส่ผงชูรสเรียบร้อย นี่ก็สิใส่ผักหอมเด้อบัดนี้ นี่ผักหอมเฮาใส่บักพริกพริกสวน น้ำจักหน่อย ปาดผักหอมหลายกว่าอันหอยเด้นี่ ปาด
ก้อยหอยก้อยหอม
ก้อยผักหอม เนี่ย ตักน้ำปลาแดกใส่ก่อน เด้อพี่น้องนี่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  ก้อยผักหอมใส่หอย ก้อยหอยเชอรี่ เนื้อสตรีมก่อน เติมผงนัวก่อนจักหน่อย ใส่บักนาวอีกก่อน เนี่ยนาว มะนาวมะนาว นะคะ โอ้บักนาวสดแฮะ ปรุงเพิ่มไปก่อนใส่ข้าวคั่วจักหน่อย มันบ่ดำปานใด เมนูหอย เมนูหอยหอย แล้วเราพี่น้อง เรียบร้อย หอยหอย น้องน่ากินบ่เนี่ย ข้าวเหนียวคุณนะ หอย หอยเชอรี่ ผักลวกหลายๆ ผักกะหล่ำลวก เขือ ต้มแซ่บกระดูกหมู แซ่บๆ นำกันค่ะ นี่บักพริก บักพริกแกม ลูกโดด ข้าวติ๊บใหญ่ ลูกโดดเฮา